ล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอคือหมอดูแถวหน้าของประเทศไทยนะฮะที่ออกมาทำนายเหตุการณ์ใหญ่ๆหลายต่อหลายครั้งด้วยกันจนมีชื่อเสียงโด่งดังและตัวเธอเองก็เป็นร่างทรงของเทพหลายองค์นะฮะ รวมถึงท่านยมด้วย แต่ก่อนที่เธอจะเป็นร่างทรงนั้นเธอบอกว่าเธอไม่ชอบอาชีพนี้เลยจนหนีไปต่างประเทศถึงสองครั้งทำให้เธอต้องเจอกับเหตุการณ์เฉียดตายด้วยครับ เรื่องราวของเธอในวันนี้ต้องเรียนให้ทราบนะฮะว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างสูงนะฮะวันนี้เราจะไปคุยกับเธอครับดรณวราชาพินิจโรคากรหรือว่าสั้นๆครับหมอปลายพรายกระซิบคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ เนาะพอบอกชื่อจริงแล้วเราไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้เนาะ
ไม่ค่อยได้ใช่ค่ะ
หมอปลาย
ง่ายสุดค่ะ <laughs> ค่ะ
เอา ง่ายสุดง่ายสุดนะฮะจริงหรือเปล่าที่อาพูดเข้าไปตะกี้เนี่ยบอกว่าเป็นผู้ที่มีเทพประทับร่าง จริงหรือเปล่า
คือจะพูดว่าท่านมาประทับถาวรเลยก็คงไม่ได้ เพราะว่า
ถามว่า
<laughs> เพราะว่ามันก็ชั่วคราว
ชั่วคราว เอาเลย
<laughs> เป็นพาร์ทไทม์
เอาไปกลับครับแหม อาจารย์
ค่ะ ก็คือว่าเป็นช่วงที่หนูดื้อมากๆ แล้วก็ท่านพยายามบีบให้ให้ทำงานจริงๆ
อืม อืม
ก็คือเป็นหมอดูช่วยคน ท่านก็เลยทยอยลงมาก่อน ก็คือเทพผู้ชายพระศิวะ เสร็จแล้วก็เป็นพระแม่กาลี หนูก็ยังดื้ออยู่อีก ก็มีท่านกฤษณะ
อืม
ท่านนะกฤษณะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์ผู้ชายทั้งนั้นมาเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าลูกสาวเปลี่ยนไปไม่ใช่ลูกสาวคนเดิม มันเป็นช่วงระยะหนึ่งมันก็เลยเหมือนกับว่ามีเทพเข้ามาเพื่อผลัดเปลี่ยนเพื่อให้ให้เกิดความเชื่อ แบบนั้นมากกว่า ไม่ใช่มาแบบอยากมาก็มาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ คือจุดเริ่มต้นมันเริ่มตอนตอนนั้นหนูประมาณสิบห้า
เลย
สิบหก สิบเจ็ดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นวันเข้าพรรษา
อืม
คือไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วก็กลับมาแล้วก็หายใจไม่ออก แล้วก็เหมือนมีคนมาเหยียบไหล่ แล้วก็ตามันหนักมาก เหยียบไหล่ไม่พอแล้วก็เห็นว่าเป็นผู้ชาย ผู้ชายมีงู แล้วก็ผู้หญิงอยู่บนเสือ แล้วก็ขยับได้ด้วย แล้วก็เข้ามาในจิตหนู แล้วหนูรู้สึกว่าหนูตัวหนูอะถูกผลักออกไปข้างนอก แล้วก็เห็นอะไรที่แบบว่ามันไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเนี้ยค่ะ แล้วก็ท่านก็เริ่มเริ่มพูดออกมาจากปากเนาะว่า กูไม่ใช่ผีนะ เพราะคุณพ่อเอาสร้อยมาใส่จากข้างหลัง ก็เลย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ตอนที่ท่านจะออกนะคะ ผ้าสาลีอยู่ตรงปลายนิ้ว หนูเริ่มรู้สึกตัวว่าเป็นตัวหนูแล้ว หนูเอามือปัด ท่านใช้คำว่ารังเกียจฉันเหรอ ท่านก็เข้ามาใหม่ หนูก็เลยแบบ หลังจากนั้นเริ่มแยกไม่ออกว่าตกลงเป็นผีเป็นเทพหรือเป็นอะไร คือหนูนั่งหลับนั่งหลับตาอย่างนี้ใช่ค่ะ
พระองค์เหล่านั้นเข้ามาในอาๆ แล้วแล้วพอเข้ามาอยู่ในจิตอ่ะ
แล้วคุณพ่อมาอยู่ ก็คือหนูเห็นเป็นภาพดำ แล้วก็เป็นเป็นองค์ผู้หญิงกับองค์ผู้ชายเนี่ยลอยอยู่ตรงหน้าหนู แล้วปากก็ยังพูดอยู่ ที่แปลกใจก็คือหนูอ่ะไม่ไม่ได้มาสายนี้ตั้งแต่เด็ก คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ไม่เคยมีรูปปั้นท่านในบ้าน ก็คือเป็นครั้งแรกที่เห็นแล้วก็ขยับได้
อืม
ก็เลยตกใจ
เหมือนเหมือนเคยไปไหว้
ใช่
วัดแขกที่สีลมป่ะฮะ
คุณแม่เคยขอหนูจากวัดแขกแต่คุณแม่ไม่เคยเล่าให้ฟัง
อ่าเอาละครับ
ค่ะ อืม
นี่คือที่มาในในเชิงรูปธรรมบ้างแล้วนะฮะกี่องค์นะฮะมีพระศิวะ
<chuckles> ก็มีพระศิวะพระแม่กาลี
พระแม่กาลี
พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาพระกฤษณะ
ฮะ นี่เลยอยู่ที่วัดแขกสีลมหมดเลยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
เทพเหล่านั้นมาเพื่อที่จะมาบอกกับกับหมอปลายว่าว่ายังไง
อืมจริงๆท่านก็ไม่ได้บอกว่าจะให้หนูทำอะไร
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่หนูหนีไปหมดหนูกลัวว่าหนูจะต้องเป็นหมอดู หนูก็เลยหนีไปก่อน
รู้ได้ยังไงก็ท่านไม่ได้บอกว่าจะให้ทำอะไรเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าจะต้องเป็นหมอดู
<chuckles> ดูหนังมาก <chuckles> ดูหนังมากแล้วคิดว่าเทพลงองค์ลงต้องสั่นต้องแบบโอ้เจ้าเข้าแล้วก็ต้องไปหลอกคนอื่นไปดูดวงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็หนูก็กลัวหนูก็หนีหนีไปก่อนหนีไปก่อนแล้วก็พอพอมันผ่านทุกอย่างผ่านความตายผ่านทุกอย่างมาเสร็จแล้วมามาตกผลึกอะค่ะว่า
อ๋อ
กล้าถามเถอะว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในในกระบวนการไหนของชีวิตแล้วว่าหนูจะอยู่ต่อแล้วหนูจะทำอาชีพอะไรและท่านต้องการให้หนูทำอะไร
หมอปลายบอกไม่เอา ฉันไม่อยากเป็นหมอหมอดูเห็นบอกว่าหนีไปเมืองนอก
ไม่เอาเลย ใช่ค่ะหนีไปอเมริกาแล้วก็ไปออสเตรเลียค่ะทีนี้
ตามตามไปไหม
ก็ ไม่ตามค่ะแต่อารมณ์แบบให้เห็นผีมากขึ้นแล้วก็ให้รู้ว่าผีเนี่ย แบ่งแยกประเภทยังไง เพราะแต่ก่อนหนูเห็นผีอยู่แล้วแต่หนูแยกประเภทไม่ออก ไปแยกออกตอนอยู่ที่อเมริกาเสร็จแล้วก็กลับมาปุ๊บแล้วก็หนีอีกรอบหนึ่ง หนูนิสัยไม่ดีขนาดที่ว่าอ่ะโอเคเราท่านอยากให้ทำสิ่งดีใช่ไหมเรียน Casino Management
ทำไม
Register ไปเลยจะได้เป็นคนละทางไงท่านจะได้ไม่เอา
อ๋อ
ค่ะก็เลย
ท่านท่านมาแนวแบบสีขาวเราไปสีเทาเลย
ไปเลยใช่ค่ะหนีอีกรอบหนึ่ง register ไปเลยจะได้เป็นคนละทางไงท่านจะได้ไม่เอาเสร็จแล้วทีนี้ก็ไปเที่ยวไปดำน้ำ ก็โดน sandfly มันคล้ายๆแมงหวี่อะค่ะกัด ทีนี้มันมันไม่ปูดมันไม่เหมือนยุงกัดมันจะปูดเวลาที่ภูมิเราตกก็คือหลังเที่ยงคืน คือหลังเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยค่ะมันจะเริ่มแดงเป็นผื่นเหมือนยุงกัดแล้วก็จะคันกินยาแก้แพ้กินอะไรมันก็ไม่รอด คุณแม่ก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าไอ้โรคเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้ตับไตอ่ะมันมันมีปัญหาได้มันไม่ทำงานก็เลยตัดสินใจกลับมาแล้วก็แอดมิดตอนนั้นก็คือตัวซีดซีดแล้วอะค่ะเริ่มเริ่มเริ่มเอ๋อเริ่มตาเหลืองแล้วค่ะก็เลยเป็นเป็นจุด
อืม
เริ่มต้นที่หนูต้องยอมรับแล้วว่า ถ้าเล่นหนูหนักแบบเนี้ย คือต้องหอบตัวเองกลับมาแล้วแอดมิดเลย ไอ ซี ยู เลยแล้วแล้วแล้วพ่อกับแม่หนูจะทำยังไง
อืม
แล้วหนูจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันมันเลยกลายเป็นเงื่อนไขเป็นจุดเริ่มต้นของว่า รับ หรือไม่รับ ค่ะ
หมอปลายเชื่ออย่างนั้น
ใช่ คือมันก็มีเหตุในในในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยแหละค่ะท่านท่านก็มาบอกเหมือนกันว่าจะยอมไหม
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ยอมก็กลับไปอยู่ที่เก่า
คือตาย
ใช่ ก็ใช้คำนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่แล้วท่านก็แบบพูดผ่านร่าง
โอ้
ซึ่งจริงๆหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย ค่ะ
พระศิวะกับหมอปลายในที่สุด
ก็
ตกลงกันยังไง
บอกว่าถ้าจะให้หนูเป็นก็ขอให้หนูดัง ถ้าหนูดังแล้วหนูก็จะเป็นต่อ หนูก็จะเป็นให้
ตอนนั้นหมอปลายเชื่อไหม ว่าว่าไม่ไม่เชื่อใช่ป่ะ ฟังดูเหมือนไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออะไรเลยค่ะ
แปลว่าหมอปลายท้าไปว่า ถ้าพระศิวะมีจริง
พระศิวะท่านยมทุกองค์เลยค่ะ
ใช่ไหม
ยังท้าอยู่
แล้วในที่สุด
ก็ มันก็มีอะไรแปลกๆเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาให้ดูดวงบ้างเอาอยู่ดีๆมีรายการนึงติดต่อเข้ามาแล้วแล้วก็เกิดเหตุแบบนั้นจริงๆ ก็เลยแบบหืม ไม่น่ามั้ง น่าจะฟุก <laughs> ก็ยัง
มาเชิญบอกรายการ
ใช่ค่ะ
เราบอกแล้วมันก็เกิดเกิดเหตุแบบนั้นจริงๆเกิดเหตุคืออะไรคือ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเรือเซวอด้วย
คือ
เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ด้วย ค่ะ
ดังขึ้นมาเพราะว่าไปพูดในรายการของคุณวูดดี้
ค่ะ
ว่าจะเกิด
ใช่ค่ะ
เรือเซวอ
ว่าจะเกิดเรือเรือล่ม
เรือล่มที่เกาหลีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์จริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ค่ะ ที่ว่าจะหาไม่เจอ
จนป่านนี้ก็ยังหาไม่เจอนะฮะ
ค่ะ
หมอปลายก็พูดอยู่ในวันนั้นขนลุกเลยทีนี้ดังแล้วสิทีนี้
ค่ะ
เอาแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
รักษาคำพูดแล้วทำให้ดังแล้วอ่ะ
ค่ะ
เอายังไงแม่ปลายท่านถามมาเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
จะเอายังไงดังแล้วเป็นไง
ค่ะ ค่ะ ก็ดูดวง หนึ่งหมื่น คน ใช่
ท่านบอกให้ดูดวงหนึ่งหมื่นคนหรือว่าเราเราทำเองไหมครับ
ท่านบอกค่ะ เสร็จแล้วหนูก็บอกว่า หนึ่งหมื่น คน หนูจำไม่ได้หรอก สมุดสีดำๆอันเนี้ยสามเล่มก็พอ เพราะหนึ่ง หนึ่งหน้า หนึ่งหน้า หนูก็เขียนดวงหนึ่งคน
เออ
สามเล่มมันก็น่าจะประมาณนะ ร้อยสองร้อยคนประมาณนี้ ก็แอบต่อรองอะ
อืม
ขอแค่สามเล่มเนี้ยหมด แล้วหนูหยุดนะ หนูไม่ทำต่อแล้วนะ
อ๋อ
อ่าท่านก็บอก หนึ่งหมื่น
ไม่ให้ต่อ
ไม่ให้ต่อ
โอ้รับมาก็เก้าร้อยกว่าแล้วจะไปต่ออะไรกันมากมายเอาหมื่นหนึ่ง
<laughs> หมื่นหนึ่ง
นะ
ใช่ค่ะ
เออเอา
ใช่ มันก็เลย ก็เลยกลายเป็นภารกิจมันไม่เสร็จอะค่ะ พอเกินหมื่น มันก็บวกเพิ่มไปอีก เพิ่มไปอีก
วันนี้วันที่เราบันทึกเทปนี้ก็เนาะก็ต้นต้นเดือนพฤศจิกาอีกเดือนกว่าก็จะสิ้นปี หมอปลายทายหน่อยได้ไหมครับในช่วงปีใหม่
ใช่
หรือหลังปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป คืนปีใหม่จะมีอะไรไหมและ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีหน้า จะมีอะไรยังไง
เอาให้ระวังดีกว่านะคะ ก
จะมีอะไรไหม็ฮะ
คืออย่างแรกช่วงประมาณก่อนวันที่หนึ่งอะค่ะ วันเลขคู่ก็ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามวันนี้จะมีเหตุเรื่องเกี่ยวกับเวทีหรือเครื่องเสียงที่มีปัญหา และมีคนเจ็บ แล้วก็ เน้นเรื่องไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟช็อต
ใช่ค่ะ
โอ้
ไฟช็อต เอ่อ สำหรับในประเทศเราก็จะมีเรื่องนี้ มีเรื่องเปลวไฟ แต่ว่ามันจะมีไฟแบบไฟไหม้แต่เป็นเขตปริมณฑลมากกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ในกรุงเทพ ค่ะ เป็นเรื่องของโรงงานหรือว่าเป็นสถานที่เก็บของที่เป็นเชื้อไฟ
อืม
ค่ะ
จะมีไฟไหม้
จะมีเป็นเรื่องไฟเป็นหลักก่อนที่จะเข้าปีหน้า
ปีหน้าทั้งปีล่ะจะมีอะไรไหม
ปีหน้าเรื่องใหญ่ค่ะ
ไอ้ยะ เหรอ
<laughs> ปีหน้าเรื่องใหญ่ค่ะ
อ๋อไอ้ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนี่ยังจิ๋วจิ๋วสิวสิวอยู่
ใช่ดูถึงพูดแค่ว่าซิวๆอยู่แค่ประมาณมกราเพราะว่าหลังจากมกราเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆ
มีอะไรบ้างฮะ
อะไรที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของที่มาจากของมีปีกของบินได้ อะไรที่เป็นมีปีกเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะอันตรายเกือบทั้งหมด
เออ
ใช่ค่ะก็ต้อง ระวังเรื่องเชื้อโรค ถ้าหลังจากนี้มีวัคซีนใหม่ต้องฉีด
นอกจากนี้เห็นว่าตอนนี้มาทำธุรกิจแล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
ครับ
ตอนนี้ปายก็ทำยาสีฟันค่ะ
ทำอะไรครับ
หนูคนรุ่นใหม่เนาะ
อืม
เวลาที่แบบเจ้าทองมาแปะหน้าแปะปากไปลงสาลิกามันก็กระไรอยู่ ก็เลยลองทำกับยาสีฟันดู พกไปไหนได้ใช้ได้ได้ผล คุณไม่ต้องคิดว่าคุณจะไปโดนใครหลอก คุณจะไปโดนของที่มันสกปรกไปเอาเอ่อน้ำมันอะไรก็ไม่รู้มาทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เชิญพลังจากสิ่งที่มองไม่เห็นแต่เป็นพลังดีพลังบวกเข้ามาช่วยให้คนที่มีปัญหาในเรื่องคำพูด จะพูดกับใครไม่กล้าไม่กล้าพูดค่ะ
เออ เข้าท่าดีในขอดูหน่อยฮะชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อยาสีฟันณวาจาค่ะ
อา
ส่วนผสมหลักๆก็จะมีเกลือหิมาลายันค่ะแล้วก็มีเกสรดอกบัวหลวง
อือฮึ
ซึ่งเกสรดอกบัวหลวงเนี่ยคนอื่นก็ยังไม่ค่อยทำ
อา
แต่ปายเนี่ยเลือกตัวนี้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยสรรพคุณของเขาเนี่ยช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่นปากก็คือว่ายาสีฟันกลิ่นหอมด้วยโดยส่วนตัวนะคะ
อืม
ก็คือปกติเนี่ยปายต้องใช้ก็คือเช้ากลางวันเย็น
หอมมากหอมมาก
แล้วก็กลิ่นหอมใช่ค่ะ ตอนนี้มีโปรดีๆนะคะ ก็คือจากราคาหนึ่งหลอด สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ตอนนี้ก็คือซื้อหกหลอดค่ะ เป็นราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ตกประมาณหลอดละ สามร้อย กว่าบาท แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราแถมเหรียญณสาลิกามหาเศรษฐีค่ะ
ว้าว
นี่ค่ะ เล็กๆพกง่ายค่ะ
อานี่แถมไปด้วย
อันนี้แถมไปด้วยใช่ค่ะ
แถมด้วย สองเหรียญเลยเหรอครับ
สองเหรียญเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถรับสิทธิพิเศษสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะ กดดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน สามสี่ ดอกจัน หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็กดโทรออก ตรงนั้นก็จะเป็นระบบอัตโนมัติ รบกวนแจ้งชื่อที่อยู่นามสกุล เราก็จะไปส่งให้ถึงบ้าน แล้วก็จ่ายเงินที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
ช่องทางติดต่อถ้ามีคนสนใจอยากจะซื้อ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ง่ายๆนะคะ ทางช่องทาง ไลน์ ค่ะ แอดไซน์ ค่ะ เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ เจ เอ หนึ่งศูนย์ ค่ะ
นี่ครับโปรอีกครั้งหนึ่ง
จาก หนึ่ง หลอด สี่ร้อยเก้าสิบห้า
สี่ร้อยเก้าสิบห้าเกือบห้าร้อย
ใช่ค่ะวันนี้ หก หลอดค่ะ เหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกแค่หลอดละ สามร้อยสามสิบ กว่าบาท อีกอย่างหนึ่งแถมเหรียญด้วย
แล้วแถมเหรียญด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเหรียญเนี้ยไปปลุกเสกเนี่ยไม่ได้มีให้เช่าให้บูชา ยาสีฟันเท่านั้นถึงจะได้เหรียญใช่ค่ะ
จะต้องซื้อยาสีฟันนี้เท่านั้น นี่คือเรื่องราวของหมอปลายนะฮะก็เป็นเรื่องที่ เหลือเชื่อเป็นอย่างมากเรื่องเรายังไม่จบนะฮะหลากหลายเรื่อง จริงหรือเปล่าที่ว่าหมอปลายเคยคิดว่าตัวเองจะเป็นบ้าแล้วต้องไปหา ไปพบแพทย์อ่ะ
จริงค่ะ
ไม่เห็นจะเหมือนคนบ้าเลย <laughs> โทษที
<laughs>
แต่ว่าเคยไปไปไปมาแล้วเหรอ
ทำทุกอย่างค่ะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดที่ยอมให้คนเรียกว่าเป็นหมอปลายเนี่ย หนูก็พิสูจน์สุดๆแล้ว
อืม
เพราะหนู หนูไม่ได้จบหมอ หนูก็จะบอกว่าหมอผีปลาย <laughs> ค่ะ
อืม <laughs> วาย <laughs> อะไรกันขนาดนั้น
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ